อ้าวไม่ลื่นแล้ว อ้าวไม่ลื่นแล้วแม่ง เมื่อกี้ยังลื่นอยู่เลย เหนื่อยใจจริง วันนี้ จะมาสอนแฮก Clash of Clans นะครับไม่แน่ใจว่าต้องใช้ ไอ้นี่หรือเปล่าก่อนอื่นครับต้องมีนี่ครับ Host Editor ครับผม นี่ครับปกติมันจะมีแค่ local host นะครับผมนี่ครับทำลิงก์เอ้ยไม่ใช่นี่เอ้ยเนี่ยเป็นนะครับ เนี่ยโหลดมาแล้วเสร็จให้พิมพ์ เนี่ยเดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับให้ add host อันนี้ผมไม่เอา เนี่ยเพราะคุณ add host ใช่ไหมครับนี่ครับเราให้คุณเขียนไอเนี่ย ครับไอ5จุดอะไรเนี่ย แล้วก็ไอเนี่ยครับต้องมี A ด้วยนะครับ S ก็ต้องมีครับแล้วมันจะแฮกได้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าคุณได้เนี่ยก็จะได้ ดังใจครับ แล้วก็ วิธีแฮก Cookie Run นะฮะปลดล็อกได้อย่างเดียวครับผม นะฮะ ผมปลดล็อกได้อย่างเดียวไม่ได้แฮกอะไรขนาดนั้นนะครับผมใช้แค่ Root Explorer กับ Cookie Run นะครับผม ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ไม่ได้มาทำอะไรมากมายนะครับก็มาพูดถึงเฉย เพราะฉะนั้นการแฮกเกมก็ดีนะฮะ เฮซ็อกเกอร์นี่มีตัวใหม่แล้วนะครับผม2ตัวครับ Root Banner กับทหารนะครับเนี่ยขาดไม่ได้เลยครับผม Xmod นี่มันอะไรที่สุดยอดมากครับ ยอมรับเลยว่าสุดยอด นะครับ Xmod ไปทำลาย นี่ครับเราสามารถ mod เกมได้ครับผม แต่ มัน ข้อเสียอยู่ที่ว่า แม่งมีโคตรน้อย นะครับผม เนี่ยไม่มากครับเนี่ยมีแค่เนี่ยโหลดมอก็ no more เนี่ยครับ นี่นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ